ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ เสียงหวานเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องบัวพลอยนะคะอ่ะวันนี้เราจะให้สาวน้อยนะคะ ควงกระทานะชายเดียวมาเลยวันนี้นางจะทำได้หรือเปล่าอ่ะไป อ่ะสับเท้าด้วยค่ะ เออ นี่ เออ น่ารักค่ะลูกเบาๆค่ะลูกเออเหอะอ่ะ อ่ะนี่ เออเหอะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ เออเหอะ เออเหอะ อ่ะมาต่อมาต่อลูกจะให้คุณพ่อช่วย เออโหดูนะคะ เออโหสาวน้อยของเรา <laughs> สาวน้อยของเรา
กล้องกล้อง
เออโห อ่ะคุณพ่อพาน้องสับด้วยนี่ เออโห เออโห โอเค เออโหเออเออสับนิ่งๆนะคะเออ เอออ่ะสับอยู่กับที่นะคะตอนนี้เราจะให้น้องพลอยสับอยู่กับที่ค่ะอ่ะสับเท้าด้วยลูก สับเท้าด้วยนี่ เออเหอะ เออโหเก่งค่ะเออโห โอ้ยจุดกระหลุดดึงชุดให้หนูหน่อย โอ้ยอ่ะสับไปลูกสับเท้าอยู่กับที่นะคะ
เที่ยวเยอะเลย
อ่ะน้องพลอยสับเท้าอยู่กับที่ค่ะ อ่ะ เออโห เออโห นี่เอากระทาชูขึ้นลูกชูขึ้นนี่เออเหอะ อ่ะสับเท้าไปด้วยสับเท้าด้วยค่ะ โอ้ย ปิดหน้าหนูปิดหน้าหนูเออเหอะ เออ เออเหอะ เออเก่งค่ะเออเหอะ เออเก่งที่สุดเลยนะคะลูกสาวแม่อู้ปิดหน้าหรือเปล่านั่นอันนั้นปิดหน้าพ่อดึงขึ้นอีกหน่อยค่ะเออดึงอีกนิด อ่ะเอา เออเหอะนี่ เออเหอะ อ่ะสับอยู่กับที่นะคะเออเหอะ เออเหอะ เออโหเก่งจังเลยค่ะลูกเออโหเอาเออโห อ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องโบพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องโบพลอยนะคะ อ่ะ บนสูงสับเท้าก่อนลูกอ่ะโอ้ตกลงโอ้โหนี่โอ้โหเอาได้หมดค่ะเออ
ครับเออ
เออ พาปิดหน้าพ่อ
บอกมาไหนเอ้ย
อ่ะนี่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 เออ
ครับ ครับครับยกครับ ครับครับครับ ครับครับยกเออครับ ครับเออครับเออครับ ครับครับเออครับ ครับเออเออครับ ครับ ครับเออ ครับ ครับ เอาครับ เอา ครับยกครับ ครับ ครับ ครับครับ ยกครับเออครับครับ ครับยกครับ ยกครับเออครับครับเออครับเออ
อ่ะตอนนี้ย่ำอยู่กับที่นะคะย่ำอยู่กับที่ค่ะแม่ค่ะ เออ เออโห สับเท้าลูก เออ
ครับ
เออโห นี่ ชูขึ้นค่ะชูชูขึ้นค่ะยกยกขึ้นค่ะยกขึ้นยกกระถาขึ้นลูกยกกระถาขึ้น
เฮ้ย ครับ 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 เรื่องฟังเรื่อง ครับ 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 ครับ
เออโห
ครับเออเออครับ ครับ ครับ
นี่โอ้ยปิดหน้าพ่อ เออ โอ้ยพลอยมองไม่เห็นทางแล้วพลอยมองไม่เห็นทางแล้วโอ้โหพลอยมองไม่เห็นแล้ว เออโหนะคะลูกสาวเรา น่ารักที่สุดเลยค่ะ ชูขึ้นค่ะลูกชูคาถาขึ้น ชูคาถาขึ้นอ้าวเดินมาเดินมาเร็ว
สูง สูง สูงครับ ครับครับ สูงครับ ครับครับ
เออโหน่ารักค่ะลูกสาวแม่น่ารักค่ะ เออโหดูนะคะ อ่าสาวน้อยดรัมเมเยอร์นะคะ สาวน้อยดรัมเมเยอร์บ่อพลอยจ้า เออ อ่ะสังเกตเท้าน้อยๆนะคะ เก่งค่ะลูก เออเหอะ นี่ เออเหอะ อ่ะเก่ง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  อ่ะพอแล้วนะคะ น้องเมื่อยแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอพักความน่ารักนะคะ ของเด็กหญิงบ่อพลอยไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะก่อนลูก โอเค